สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนการแลกเงินของเว็บนี้ให้นะคะ Lifepoints Lifepoints เป็นเว็บทำแบบสอบถามนะ การแลกของรางวัลถอนเข้า Paypal แต่ถ้าใครไม่มี Paypal ก็สามารถแลกของรางวัลเป็น บัตรกำนัลของ Tesco Lotus ก็ได้เหมือนกัน อันนี้นุชแลกมาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเล่น สามารถไปค้นหาที่ Google ได้ พิมพ์ว่า Lifepoints ไปเลย หรือถ้าไม่อยากค้นหาลิงก์เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินกันดีกว่านะ พอเราสมัครสมาชิกเสร็จเรากดเข้าสู่ระบบเสร็จ ตัวนี้น่าจะต้องยืนยันตัวตนผ่านอีเมลด้วยนะคะ ยังไงให้เราสังเกตอีเมลเรานิดนึงนะ พอเราเข้ามา เขาจะให้คะแนนเราตรงนี้ 10 คะแนน นะคะ อันนี้สำหรับคนที่สมัครใหม่นะ จะได้ฟรีๆ 10 คะแนน เวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล หรือให้เรามาเช็คในหน้าเว็บก็ได้ นี่มันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ เขาก็จะบอกเราว่าเรามีแบบสอบถามเหลืออยู่กี่อัน แบบสอบถามแต่ละอันใช้เวลาทำเท่าไหร่ แล้วจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ลองสังเกตดู ส่วนการแลกของรางวัล มาตรงรูปกล่องของขวัญตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีขึ้นขีดอะไรขีดวงกลมให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้แลกของรางวัลขั้นต่ำอยู่ที่ 2,240 คะแนน แลกอยู่ที่ 200 บาท ไม่ว่าจะเป็นแลกเข้า Paypal ก็ละคะแนนนี้ ราคานี้ แลกเข้าอย่างอื่นก็คะแนนนี้ ราคานี้เหมือนกันนะคะ อันนี้นุชด้านล่างนะ ประวัติการทำคะแนน มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะนะ อย่าซีเรียสว่า เอ้ยทำแบบสอบถามเราจะต้องได้ไม่ค่ะ เห็นว่านุชทำแบบสอบถามเยอะนะ หลายเว็บหลายแอปอยู่ แต่ว่าในบางครั้งนุชก็ไม่ได้ผ่านทุกอัน มันก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะคะ ถ้าคะแนนเราถึง นี่ตรงนี้มันจะขึ้นเต็ม นี่นะ เราก็กดที่คำว่าแลกรางวัลได้เลย รอสักครู่นะคะ พอเรากดที่แลกรางวัลเสร็จใช่ไหม เขาก็จะขึ้นรายละเอียดรางวัลแบบนี้มาให้ นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Paypal หรือบัตรกำนัลแบบกระดาษก็ได้ บัตรกำนัลแบบกระดาษนุชเคยสอนวิธีการแลกไปก็หลายเดือนแล้วนะคะ แต่ วิธีการแลกเข้า Paypal กับรางวัลแบบกระดาษไม่แตกต่างกัน ฉะนั้นแล้วดูอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไป อย่างอันนี้นุชจะเลือกเข้า Paypal ใช่ไหมเดี๋ยวนุช ขอกดเข้าที่ Paypal เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ ตรงนี้ 2,240 คะแนนแลกอยู่ที่ 200 บาทนะ แล้วมาที่คำว่าใช้คะแนน Lifepoints เลย ขั้นตอนต่อไปกดตรงนี้ ใช้คะแนนสะสม หลังจากนั้นให้เรากดที่คำว่าสร้างที่อยู่ใหม่ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาให้ เราก็กรอกให้มันครบนะคะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าใช้ที่อยู่นี้นะ พอเราใส่ที่อยู่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะขึ้นแบบนี้มาให้ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็กดที่คำว่า สั่งคำสั่งซื้อ เขาก็ขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาอีกรอบนึง การแลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมายเลขตรงนี้เราขึ้นแล้ว แล้วอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลก็เข้าแล้ว ยืนยันการแลกของรางวัลจาก Lifepoints นี่นะคะ ตามนี้ การแลกของรางวัล ถ้าเราแลกเข้า Paypal จะได้รับเงินภายใน 5-7 วัน 5-10 วันทำการ นี่นะคะ แต่ ถ้าเราแลกเป็นบัตรกำนัลกระดาษ จะได้รับภายใน 4-6 สัปดาห์ ตัวนี้จะนานกว่า เท่าที่เคยแลกมาของนุชรอประมาณ 1 เดือนนะคะ นุชถึงจะได้ ถ้าใครที่ มี Paypal ก็แนะนำว่าให้แลกเข้า Paypal ดีกว่า มันได้เงินไวกว่า แต่ถ้าไม่มี Paypal แล้วอยากทำอยากเล่นก็ แลกเป็นบัตรแบบกระดาษก็ได้ มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะช้าหน่อยยังไงก็ได้นะคะ แต่ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัล ย้ำนะคะ ตัวนี้ เล่นฟรี ไม่ต้องลงทุน แล้วก็ไม่มีคะแนนแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น เล่นเองถอนเอง เล่นเองทำเองถอนเอง ถ้าใครที่อยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ลองไปทำการกดสมัครดูละกันนะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์กับ Free Studio 2ช่องนี้แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์ ส่วนอีกช่องหนึ่ง ที่ นุชเปิดขึ้นมา อันนั้นเป็นช่องที่ ถ่ายไปเรื่อยๆ อยากถ่ายอะไรก็ถ่าย ถ้าใครชอบอะไรที่ ไม่เครียดหรือไม่มีสาระก็ฝากกดติดตามช่องนั้นด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ